แกะแล้วบ่แม่นไงเอาข่านี่เนาะ
แกะโลดแหละหลายสั้นได้นั่นจังว่ามันได้
เออ เบิ่งพี่น้อง เอ้ย
โอ้ย
ปาดโถโถโถ
มามาพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
จะแซ่บแท้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสุคนนะครับ มากับยายหลอนพี่น้องมานี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆนั่นห่อหมกใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ยเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องว่าหมกอีหยังเนาะ ยายหลอนเพิ่นคิดอยากว่าซั่นเห็นโอ้อยากว่าซั่นบ่ได้กินโดนแล้วว่าซั่น เบิ่ง แกะแล้วบ่แม่นไงเอาข่านี่เนาะ
แกะโลดแหละหลายสั้นได้นั่นจังว่ามันได้
เออ เบิ่งพี่น้อง เอ้ย
โอ้ย
ปาดโถโถโถ
มามาพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
จะแซ่บแท้
เดี๋ยวอันนี้บัง
เออบังว่าแหละเอาลงเอาลง
เบิ่งพี่น้อง
เอ้ย
ส้มเด้อพี่น้องส้มผักกาดหน่อย <laughs> ของยายหลอนมันเฮ็ดไว้พี่น้องโอ้ยอันนี้บัง
ของปลูกกันเลยเอามา
มาพี่น้องกับแจ่ว
พี่น้อง
แจ่วปลาแดกพี่น้อง
โอ้ย
เอาแม่กินเลยแม่อุ้ย กับข้าวเหนียวอ่อนๆบัดนี้โอ้ยพี่น้องมามาพี่น้องมา
เกิดอยากมันสิสมใจบ่
หมกกะหมองัวได้แม่พี่น้องเนาะ เป็นเมนูหากินยากก็ว่าได้สมัยโบราณครับ
มาพี่น้องคำใหญ่
ใหญ่ๆสุดยอดบ่พุ่นน่ะพี่น้อง ของหากินยากเลยนี่ครับ
เบื่อคือใบอ่อนพี่น้อง
พี่น้อง
ใหญ่อยาก
แซ่บของแท้พี่น้องมากันมาเด้อ
เบิด
แมวบ่
มันเป็นหยัง
หอนๆเลยแบบ มันเป็น
แกงจุโกเลยเนาะ ก็เป็นจังซี่แหละ
เป็นเมนูที่สมัยเก่าเลยพี่น้องเด้อ ตักเอา
ลูกหลาย
ของหากินยากก็ว่าได้ สมัยแต่ก่อนนี่ถ้าพอมันมักๆเลย มันมักมากิน
ๆว่าเด็กหน่อยบ่ให้กินน้ำติ
เออ ยังก็ บ่ให้เด็กน้อยกินนำ
ตัวเด็กน้อยบ่ให้กินน้ำจะกินได้ถู มกอีหยังก่อน
หมกกะหมองว่ะ
มกกะหมอง น่ากินบ่ได้ ตาสิบอด ว่ากินผู้เดียว
กัดพริกโดดไปนำ ครับ
สดเอาดอก
สดเลยแม่ บางคนก็บ่เคยกิน บางคนบ่เคยกิน บางคนก็ย้านแน่ นี่ล่ะของแซ่บพี่น้อง
ปลาร้ากับแกงขนาดเว้ย ปลาร้าบองพี่น้อง
ส้มผักไหนกำลังเป็นพอดีเนาะ ส้มผักกาด
ผักกาดน้อย
นะ หมกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ <laughs> พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง เอาหมกใส่ผักอีตู่ หอมหอม แดดส่องอ่ะ จะไล่เลยพี่น้อง นะ โอ้ย แซ่บ แซ่บดีพี่น้อง เอามาลองมึงนะครับเนาะ ลองกินเบิ่ง หมกใส่หยังแม่ หมกหน่อไม้ฮะ ธรรมดาแม่นบ่
บ่แล้ว ผักอีตู่ ตะไคร้ กระเทียม
อ๋อ สูตรธรรมดาเฮานี่แหละ
แม่น บ้านๆ เลยนะ โบราณ
หอมดีฮะ
ของผู้เฒ่าฮะ
ยายร้อนอยากว่าซั่น หามาให้เพิ่นเลย <laughs> อากาศตอนนี้ก็ ร้อนพี่น้อง มันบ่เป็นหนาวแล้ว หนาวคราวเดียวเลย ส่งคือสิหนาวทีเดียว
พ่อใหญ่เราอยากคือเฮานี่แหละตัวนี้ พ่อใหญ่ตะกี้ว่าคือเห็นพ่อใหญ่ เราอยากคือเฮาตะกี้เราว่าโอ้ยคันผู้ใด ได้หมกกะหมองมาให้กูกินกูสิให้บุญหลายๆแล้วว่า
โอ้ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ามันมัก
กินง่ายทั้งแซ่บ ของผู้เฒ่ามักเนาะ
แล้วแต่คนมักคือว่าแต่ว่าของแซ่บอยู่นำผู้มักเนาะ แดดอะไรอ่ะ นั่นเนาะ อ้าวมาให้ไปเลย <laughs> ตามมัน น้ำนัวๆเลย
สอง จังไป
ของมักผู้เฒ่าคือว่าล่ะ ของแซ่บผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย ถูกมา มันแดดส่อง หมกบักใหญ่เนาะ
หมกบักใหญ่ ก็เนื้ออ่อนคือเนื้อปลา
มันเป็นกะหมองงัวกับกะหมองควายตัวใดแซ่บกว่ากัน
งัวแล้วแซ่บ
บ่
มันแล้วแต่ผู้มัก
<laughs> รสชาติพี่น้องมันสิออกเป็นแบบ <coughs> เว้าบ่ถืกกันเว้ย เป็นออกเป็น อะไรวะ อะไรวะ นัวๆ เป็นนัวๆครับ อันนี้คือรสชาติมัน นัวๆ ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งครับ ลองเอามาหมกเบิ่ง มันก็แซ่บคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าอยู่
นะ หมกใส่ผักอีตู่หอมเฮียนๆเด้อ เจ้าเอ้ย
ใส่ผักอีตู่ไปหอมอีหลี นี่เป็นเมนูที่หากินยากก็ว่าได้ ของโบราณนะครับ ของกินโบราณครับ เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากินนะครับ
โชคปากบ่มี บ่ได้กินเด้
บุญผลาบ่มี บ่มีกินเนี่ย อิ่มมาเนี่ย ผักเลย ใส่กับส้มผัก น้องอิ่มอ่ะ เอ้ย บ้านเฮา กินง่ายๆ เนี่ย เอาใหญ่วะ
มันคำบักใหญ่วะเหรอ
ของมักใหญ่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่มัก ก็เลยหาให้เพิ่น หามาให้เพิ่นกินหมก แต่ว่าคิดฮอดแต่พ่อ อันหมกเนี่ย พ่อมักมักพี่น้อง หมกกะหมองงัว เพิ่นอยากให้เด้ เพิ่นเห็นเพิ่นกินตลอดนะ มันแซ่บเพิ่นว่า แต่ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะบ่เคยกินดอกเนาะ เห็นก็สิย้านๆ นะ
แม่นอยู่ แต่ไปตลาดเบิ่งให้แหน่เด้อ ถืกคือแพงเอามาให้แหน่
อิ่มเลย อิ่มอ่ะ ผักไปคุยคำยังไง
อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วเนี่ย เอา คลิปนี้ได้หมกกะหมองงัวพี่น้องห่อใหญ่นะครับ อันแล้วก็อันนี้ก็ส้มผักบัว ไอ้ส้มผักกาด ส้มผักกาดน้อยกับแจ่วบอง แซ่บของแท้พี่น้อง เป็นเมนูอีสานบ้านเฮา แซ่บแซ่บ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง หมกนี่ มันออกหอมๆ ใส่ใบตองครับ แซ่บคัก เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งกับยอดเฮ็ดคลิปดีๆ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ